มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับห้องเรียนออนไลน์ ในวิชาสังคมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งในวันนี้เองนะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของวันสำคัญทางศาสนาค่ะ กับในวันสำคัญทางศาสนาเนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชานะคะ วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา และวันอัฐมีบูชานั่นเอง 4 วันสำคัญวันที่ 4 นะคะ และวันที่ 5 นั่นก็คือ วันเข้าพรรษาและวันออกพรรษานั่นเองนะคะ วันเข้าพรรษาตรงกับวันแรม 1 ค่ำเดือน 8 นะคะ ส่วนวันออกพรรษาจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นะคะ นั่นก็คือนับไป 3 เดือนด้วยกันนะคะ นับไปเป็นระยะเวลา 3 เดือนด้วยกันนะคะ ทางนี้เนี่ยในวันเข้าพรรษาเนี่ยเป็นวันที่พระสงฆ์เนี่ยจะต้องอธิษฐานว่าจะต้องประจำอยู่วัดใดวัดหนึ่งตลอดช่วงฤดูฝนนะคะ เป็นระยะเวลา 3 เดือนโดยที่ไม่ไปค้างแรมที่อื่น เราเรียกว่าการจำพรรษาเนาะ ทางนี้เนี่ย วันที่มีการสิ้นสุดลงเราเรียกว่าวันออกพรรษานั่นเองก็คือวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 นั่นเองนะคะ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติเป็นพระวินัยของพระสงฆ์ที่จะต้องจำพรรษานะคะ แต่ว่าพระสงฆ์เนี่ยก็เลยพากันออกไป ก็เดินทางทั้งในฤดูฝนฤดูหนาวนะคะ แล้วฤดูร้อนนะคะ ชาวบ้านก็พากันติเตียนว่าพระสงฆ์เนี่ยถ้าเดินทางในฤดูฝนก็จะไปเหยียบย่ำข้าวของชาวบ้านใช่ไหมคะ ให้ได้รับความเสียหาย เมื่อพระพุทธเจ้าทราบเรื่องนี้นะคะ ก็เลยบัญญัติลงในพระวินัยนะคะ ว่าให้พระสงฆ์เนี่ยจำพรรษาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ อันนี้คือประวัติความเป็นมาของวันเข้าพรรษาเนาะ ถัดไปค่ะ วันต่อไปก็คือวัน อัฐมีบูชานั่นเองนะคะ วันอัฐมีบูชาเนี่ยเป็นวันที่มีการถวายพระเพลิงพระสรีระของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะคะ ซึ่งในวันนั้นเองนะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว 8 วันนะคะ ก็ตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือน 6 นั่นเองนะคะ ทางนี้เนี่ยมีการถวายพระเพลิงที่มกุฏพันธเจดีย์นะคะ ที่เมืองกุสินารานะคะ โดย ครั้งที่มีการ ถวายพระเพลิงนี้นะคะ มีกษัตริย์ถึง 7 เมืองนะคะ มาขอแบ่งปันพระบรมสารีริกธาตุนะคะ นั่นก็คือเท่าธุลีที่เป็นของพระพุทธเจ้านะคะ เพื่อนำกลับไปสักการะบูชายังบ้านเมืองของตนเองนั่นเองนะคะ เราเรียกสิ่งนั้นว่าพระบรมสารีริกธาตุนั่นเองเนาะ ถัดไปค่ะ อันนี้แถมให้อีก1วันนะคะ นั่นก็คือวันธรรมสวนะ เป็นวันพระนะคะวันธรรมสวนะคือวันที่ ชาวพุทธทุกคนนะคะ จะต้องเข้าวัดไปเพื่อไปทำอะไรไปปฏิบัติธรรมทางศาสนานะคะ หรือเรียกทั่วไปว่าวันพระนะคะทั้งนี้เนี่ยในวันพระในสมัยพุทธกาลเนี่ยพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้านะคะแล้วก็กราบทูลว่านักบวชของศาสนาอื่นนะเขาก็มีการประชุมสนทนากันเกี่ยวกับหลักธรรมคำสอนของเขาแต่ว่าศาสนาพุทธของเราเนี่ยยังไม่มีวันที่มีการประชุมกันนะคะพระพุทธเจ้าก็เลยอนุญาตเนี่ยให้มีการกำหนดให้พระภิกษุสงฆ์ประชุมสนทนากันรวมไปถึงมีการแสดงธรรมแก่ประชาชนนะคะทั้งนี้เนี่ยประชาชนจึง พุทธศาสนิกชนเนี่ยก็ต้องนำเอาวันนี้เป็นวันธรรมสวนะหรือวันพระนั่นเองนะคะซึ่งในวันพระเนี่ยจะมีอยู่4วันต่อ1เดือนนะคะนั่นก็คือวันขึ้น8ค่ำนะคะวันขึ้น15ค่ำวันแรม8ค่ำแล้วก็วันแรม15ค่ำนั่นเองใน1เดือนก็จะมีอยู่4วันที่เป็นวันพระนั่นเองนะคะ ทางนี้แสดงว่าวันที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะ เป็นวันสำคัญทางศาสนานะคะไม่ว่าจะเป็นวันมาฆบูชาวันวิสาขบูชาวันอาสาฬหบูชาวันเข้าพรรษาออกพรรษา วันอัฐมีบูชาวันธรรมสวนะหรือวันพระนะคะ เรามาดูวิธีการปฏิบัติตนกันในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะคะ นั่นก็คือถ้าเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นวันสำคัญทางศาสนานะคะเราควรรักษาศีลนะคะ ทำบุญตักบาตรเนาะรวมไปถึงการฟังธรรมและสนทนาธรรม มีการนั่งสมาธิการบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆการสวดมนต์ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนะคะ มีการหล่อเทียนพรรษาการถวายผ้าอาบน้ำฝนเนี่ยถ้าจะเป็นกิจกรรมนี้จะทำได้เฉพาะวันเข้าพรรษาเท่านั้นนะคะต่อมาในเรื่องของการตักบาตรเทโวตักบาตรเทโวก็จะทำได้วันเดียวนั่นคือวันออกพรรษานั่นเองนะคะและสุดท้ายกิจกรรมเวียนเทียนเวียนเทียนเนี่ยก็จะเวียนได้เฉพาะ3วันนะคะนั่นก็คือวันมาฆบูชาวิสาขบูชาและอาสาฬหบูชานั่นเองนะคะ เอาไปดูประโยชน์ของการเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนานะคะรวมไปถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะคะการที่เราเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาและก็ มี เข้าร่วมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยอย่างที่1ก็คือช่วยขัดเกลาจิตใจของเรานะคะให้มีจิตใจที่ดีงามเนาะอย่างที่2คือการทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะนะคะและอย่างที่3คือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะคะและอย่างที่4คือการทำให้เกิดความสงบสุขในชีวิตนะคะสุดท้ายนั่นก็คืออย่างที่5สำคัญที่สุดเลยนะคะเป็นการช่วยทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ